มา Channel ครับ
สวัสดีครับ MarMar Channel เดี๋ยวเนื่องจากว่าพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันมาเชล
ทะเล
ไปทะเลใช่ไหมเตรียมตัวกันมารอกันมากี่เดือนแล้ว เดือนกว่าๆเลยที่มาเชลอยากไปทะเลใช่ไหม มาเวลอยากไปไหม
ไป
ไปเนาะมาเชลไปไหม โอเคโรงแรมที่เราจะไปเนี่ยเดี๋ยวพ่อเปิดให้ดู ชื่อว่าแกรนด์เซ็นทรัลพอยต์พัทยา
ไม่ใช่เราไปของเล่นเยอะ
เอาอันนี้มันที่ทางเข้ามันก็ของเล่นน้อยสิ นี่ห้องเป็นแบบนี้สวยไหม
ๆอือฮึ
สวยไหม
มีไอติมไหม
ไอติมมีมีนี่ห้องห้องนอนสวยไหม <laughs> สวยไหม อ่าเห็น
มีเครื่องบินด้วย
ใช่แล้วมีเครื่องบินด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีจริงไหมเนาะ
ไม่มีอ่ะ
ก่อนจะไปเราก็ต้องเตรียมตัวกันก่อนใช่ไหม เราไปดูก่อนว่ามาเชลเตรียมอะไรไปบ้างเนี่ยไหนมาเชลเอาอะไรไปทะเลบ้างครับ โอ้
เอาเยอะไป
นี่เด็กตื่นเต้นจะไปทะเลนะครับเตรียมของแบบอือหือ ขอให้บอก
อีกแล้ว โอ้โหไอเชล โอ้ไอเชล
อืมมาเชลจากว่าเนี่ยเราดูพยากรณ์อากาศกันแล้วก่อนที่จะไปอ่า ตกจะมีฝนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่ฝนมันจะตก โอเคไหม อืมพ่อไม่อยากให้มีฝนมาเชลอยากให้มีฝนไหม เออเราไม่อยากให้มีฝนเนาะเดี๋ยวเราทำตุ๊กตาไล่ฝนกันโอเคไหมเดี๋ยวพ่อสอนมา นี่มาขยำเลยขยำเป็นกลมๆขยำเป็นก้อนเลยขยำ
นี่
โอเคอ่ะแล้วก็ขยำเป็นก้อน โอเคอ่ะมาเวลขยำ มาเชลก็รัดหัวมัน
อะไรอ่ะ
อ่ะรัดหัวมันโอเค
ว้าว
โอเคเดี๋ยวรอเขียนเขียนหน้ามันนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาเวลเอาไปหนึ่งผืน
อืม ทำไมต้องทำแบบนี้
เออนั่นแหละลูกใช่เลย enough enough that's one ได้ไหมได้เลยโอเคมาเชลโชว์เลยโชว์ให้กล้องดูเลยอันนี้มาเชลทำตุ๊กตาไล่ฝนเสร็จแล้วเดี๋ยวไว้มาเชลไปแขวนเนาะ โอเค
ยังไม่เสร็จ
เอาวาดอีกได้ได้วาดอีก
เสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวเอาไปแขวนเนาะ อืม เราไว้เดี๋ยวตามไปดูกันใช่ไหม ไปไหมโอเคเดี๋ยววันนี้มาเชลจะเป็นคนนำนำทริปนะครั้งเนี้ย โอเคไหม เนื่องจากมาเชลรู้เรื่องแล้ว โตยังกี่ขวบ โอเค four โอเค <laughs> และอันนี้ก็ของ Marvel นะครับ Marvel ทำเสร็จแล้ว
ไอคืออะไร
นะ
ไอคืออะไร
ตุ๊ก ตุ๊กตาไล่ฝน
Happy
Puppy is puppy โอเค
Happy
puppy โอเค
ไอคือ happy ไหนอ่ะ
อืม
อ่าสำหรับที่แรกที่เราจะไปนะคะก็คือพัทยา Sheep Farm นะจ๊ะ อ่ามาแชร์ what the sheep say อ่าโอเค MarVel ตื่นเต้นไหม อีกกี่ minute น่าจะถึงนะอีกกี่ minute นะ
One minute นะ
โอเค one minute เราจะถึงกันแล้ว อ่า เดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะคะอ่ะโชว์โอเคถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ลักษณะก็จะคล้ายๆ Dairy Home เออเนาะเหมือน Dairy Home
แม่ถึงแล้ว
โอเค
โอเค เจดี้แบร์
ถึงแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ถึงแล้ว
สวัสดีค่ะ
พี่ที่ต้องใส่ด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ อ่ะต้องวัดส่วนสูงก่อน ไปวัดส่วนสูงนี่ไปวัดส่วนสูงกัน ผู้ใหญ่หนึ่งสองสาม เด็ก
ตอนนี้ถึงฟาร์มแกะแล้ว
โอเค
อาการลูกหมา
ดูก่อนนี่ไหนให้พ่อดูดิ
เราไป
ใช่เลยได้ตั๋วแล้ว เดี๋ยวจะไปข้างในกันเนาะโอเคไหมพร้อมไหม
ไปเราไปให้อาหารแกะกันก่อน
โอ้
พร้อมไหม
โหนักเรียน
โอเค พร้อม
โอเคไป
เฮ้ยไม่ใช่ว่า อ่า
แวะเหรอ
เอาไม่ได้เหรอ พอดีเฟิร์นต้องกระโดดไปขึ้นนำน้องไปก่อน ฮะ อย่าเพิ่งหิวสิ เล่นก่อนเนี่ยบริกมาก เอ้ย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  ร้อนไหมน่ะ
พี่จะเล่น มันจะได้ มีของเล่นให้ด้วย
ไปแค่นี้ก็พอแล้ว อ่ะสไลด์มาเดี๋ยวเราไปฉี่กัน one two มาแช่ one ไปไปสี่ไหม
อันนี้ ที่ไม่รู้จัก
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราเข้าปราสาทกันพูดใหม่
เจ้าชายกบหรือเปล่า โอ้ย แล้วนับเร็วดูโอ้โหนี่ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์
โอ้มาเช้ายืนถ่ายรูปตรงนี้มาเขาถ่ายรูปให้มา
มีรองเท้า
โอ้บ้านขนมหวาน
อันนี้ก็จะ เป็นบ้านที่มีแม่มดอยู่นะคะกลัวกันหรือเปล่า
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะถ้ากลัวเรารีบบอกรีบบอก พอเข้ามานะสถานที่ก็จะกว้างมากนะคะพื้นที่ถือว่ากว้างมากแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นรถไฟ
รถไฟก็เลยดิ
มีหนอนซิ่งวิ่งวัดใจมี Space Adventure นะคะให้เล่นแต่ว่าเราอาจจะมาวันธรรมดาเนาะมันก็เลยปิดอาจจะต้องมาเสาร์อาทิตย์ถึงจะได้เล่นนะมี
มีพี่มาด้วยด้วย
snowman แล้วมีชิงช้าสวรรค์ด้วย
เฮ้ย นู่นน่ะกวางเหรอ
โอ้ยนู่นอันนี้เราก็จะเขาก็จะแบบเลี้ยงสัตว์แบบ open เนาะให้มันสามารถออกมาเดินหาอาหารได้นู่นนู่นนู่นมีแพะด้วยเดี๋ยวไปดูแพะกันแพะหรือ
ใบไม้
น่ารักไหม กลับไปเลี้ยงบ้านไหม
ไม่เอาอ่ะ
โกดร้องไงโกดอันนี้โกด โอ้โกดกินโกดกินใบไม้เหรอ
แม่ดูดิ
มีโบนมีโบน มีคน
ไดโนเสาร์
แกะนะคะ
ไดโนเสาร์
มัน แกะหรือแกะ
แกมีหางด้วยเหรอ
อะไรอ่ะ เฮ้ยวูดดี้
ไหน มีอะไรหรอ
วูดดี้เหรอ
เออ มีวูดดี้จริงด้วย
ไปตรงร่มๆดีกว่า แพะแพะ
ไม่เอาแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าวพี่อยากเล่นอันนู้นอ่ะ
มีสกัง
มาเวลมันเลยกลัวด้วยเลยมาเวลไม่ได้กลัวนะ
ไม่ ไปไปไป เฮ้ยนี่มัน baby นะใครจะให้ baby บ้าง เออแค่นั้นแหละอ่ะมาเจอให้ดัก
มันก็มาตามอ่ะ
baby อ่ะ มันเป็น baby มันน่าสงสาร เออยื่นให้มันดิ มาจ้ามาจ้า เอาให้ดักให้ดัก โยน ไม่ใช่มาแชร์เดี๋ยวเข้าไปข้างในมาแชร์เก็บดิ นี่มาเวล มาแชร์นี่มายืนบนโต๊ะเนี่ยมาแชร์จะได้ไม่กลัว
เข้าไปยืนบนโต๊ะไหมเอาไหม
ว้าวและปี ให้ตัวไหนบ้าง เออ เออหมดแล้วเรา
อะไรนะ
ทำบิด
และบีด
อยู่ตรงนี้พออยู่ตรงนี้พอเดี๋ยวร่วง
เอาเวล ไม่มีอะไรให้เหรอลูก
อ่าแล้ว step ถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปปั่นเรือกันเนาะมาแชร์มาโชว์ดิ โชว์เร็วใส่เรือใส่เสื้อชูชีพกันแล้ว
อุ้ย
เพื่อความปลอดภัยฮะอ้าวมันมันหลุดอ่ะ
มันจะดี
โอเค ได้เลย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ได้
โอเคพร้อมไหม
พร้อม
โอเคใครปั่นพ่อหรือมาเชาปั่น
พี่
มาเชาปั่นนะ โอเค ให้พ่อนั่งเฉยๆเนาะ <laughs> โอเค
ไปเลยครับ
เห็นชัด
โอ้ปลา
จะมาให้ฝั่งนี้ทำไมแล้ว
เอาไปให้ฝั่งนู้นไป
คือตลอดทางเนี่ยมันก็จะมีปลาว่ายไปข้างๆเรือทั้งสองข้างเลยนะคะ
เฮ้ย อันนั้นตัวอะไรอ่ะ bird เหรอ
แล้วพายไปถึงนู่นเลยเหรอ
เออ นึกว่าแบบอากาศจะครึ้ม มันคงจะครึ้มเป็นบางช่วง Row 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 your boat เอ้ย row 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 your boat เอ้ย
วัน เหมือนที่เราดูมากันใน iPad ไหม ที่เราดูรีวิวกันมาเหมือนไหม ไหนมีอะไรบ้างนะที่เหมือนในรีวิวเลย
ว้าว เฮ้ย เห็นทะเล ว้าว กลัวปะ
จะไปด้วย
โอ้
ไอ้เป็นจาด้วย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม มาเชลอยู่ไหน มาเชล มาเวลอยู่ไหนเนี่ย มาเชลอยู่ไหนเนี่ย มาเวล มาเวลมา ชอบไหม โอเค เหมือนที่ดูกันไหม bye bye เลยเหรอ เดี๋ยวค่อย bye สิ ชอบเนาะ อืมสนุกไหม สนุกไหมมาเชลสนุกไหมมาเวลสนุกไหม มาเชลมาเข้ากล้องหน่อยเร็ว โอเค เป็นไงบ้างครับมาเชลเป็นไงบ้างครับลูก สนุกชอบไหมสวยไหม เหมือนที่ดูมาไหม แล้วต่อไปเราจะไปไหนกันต่อดี ใช่ เราจะไปสระว่ายน้ำกัน เมื่อกี้เรามองจากข้างบนลงไปแล้วใช่ไหม ต่อไปเราไปสระว่ายน้ำกัน โอเค ไว้ไปดูว่าเป็นไงบ้าง
ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป เล่นที่สวนน้ำกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Kids Club จะมีอะไรให้ลูกๆเล่นบ้างนะคะพร้อมไหมมาเชล Are you ready? โอเค น้องโบถอกหว่างคิวแล้วค่ะ
ถอดรองเท้า เอ้ยถอดรองเท้าก่อน
ถอดรองเท้า
สวัสดีค่ะ
อ่า
ค่ะเชิญค่ะ คุณจะเชิญ อ่ะถอดไม่ได้
อย่างแรกที่มาแชร์เล่น
นี่อันนี้เหมือนกันเลย
เออเหมือนที่บ้านเราเลย
มาแชลใช่ที่มาแชลเล็งไว้ไหม
แม่
ใช่ไหม
ที่บ้านสีดำเราหาย
โอ้คุณหมอ
ถอดเลย
คุณหมอฟังหัวใจด้วย
ไม่ใช่ ไม่พ่อนะ
อืม
อืม มาเวลวันนี้มานั่งนี่ก่อนขับใช่ไหม เหมือนที่ดูมาในรูปไหม เหมือนไหม เหมือนอยู่เนาะ
นี่แหละ เราก็ไม่รู้จะทำอะไร มา มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อใหม่ เดี๋ยวซื้อใหม่อีกอัน
แล้วมันมีก็ได้มันจะมี
เนี่ยเหรอ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทริปแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยานะคะ ก็ถือว่าประทับใจเนาะประทับใจห้องนอนดีสระว่ายน้ำดีนะคะ kids club ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ อาหารที่สำคัญคืออาหารอร่อยมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสนะคะก็อยากจะให้ลองมาพักที่แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สักหนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวทริปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่หาดทรายแก้วกันนะคะอ่ะมาเวลบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย มากเลยถังน้ำ มีมีแต่แบบไม่มีน้ำไม่มีไฟอะไรประมาณนี้
ฮัลโหลตอนนี้ถึงหาดทรายแก้วกันแล้ว แต่พ่อนอนหมดแรงอยู่ ส่วน MarVel นั่งเป็นหมาหงอย ส่วนมาเชล เล่นสนุกอยู่คนเดียว ไหนมาเชลอะ
เอาไหมนะ เอาไหม
มาเวลถ่ายกับพ่อก่อน
ถ่ายกับพ่อ
ไงบ้าง ตอนนี้เราอยู่หาดทรายแก้วกันแล้ว ตอนแรก MarVel หง่อยไปแป๊บนึงใช่ไหม แล้วก็ไปกินขนมชาร์จพลังมาแล้ว MarVel ก็มีแรงออกมานั่งเล่นน้ำทะเลแล้ว ส่วนพี่มาเชลก็ไปพักอยู่ สวยไหมทะเลสวยไหม
สวย
ชอบไหม ชอบ โอเค happy โอเค บ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบายครับ โอเค
ไม่มีอะไร ไม่เช้า
ไดโนเสาร์เหรอ โอ้
ไม่เช้า
ไดโนเสาร์เหรอ โชว์แม่ยัง บอกแม่ยัง
แม่เช้า
ไดโนเสาร์ ใช่ ใช่เหรอ
ใช่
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 มาเชล สนุกไหม สนุกไหมครับ นั่นน่ะสิ โอเค ปิดคลิปกันนะครับ จบแล้วสำหรับหาดทรายแก้วเนาะ มาเชลแล้ว
เสร็จสมบูรณ์ทริป ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะคะ
แล้วก็
ทริป ทริปต่อไป
แล้วก็ แล้วก็มาเดี๋ยวเอาสายหน้าอยู่ในหน้าพี่
โอ้ MarVel ขอโทษมาเชลก่อน โทษค่ะ โอเค
ยังไม่ไหว
มาเดี๋ยว
พูดด้วย
ไอ้ สายแมสมาเชลอยู่กับใครเนี่ย
ทริป ทริปต่อไปนะคะเราจะไปเจอกันที่หัวหินนะคะ
โอ้
รอพบกันเดือนหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้อำลาไปก่อนสำหรับพ่อกิฟแม่หมิว มาเชล MarVel นะปาล์มแล้วก็ยายนะคะ บ๊ายบา
แล้วก็น้ำพรใบเฟิร์นนามิน
ย โอ้จริง โอ้จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
มาเชล แมสหนูไม่อยู่กับยายนะ มีแต่ของ MarVel นะ
นี่ขับรถกลับบ้านแล้ว
ทำไม
ยายไม่
อยาก ฟัง
ใช่ถ้าเกิดว่าถ้าม้าเด็กอะ
ไม่เอาไปเล่นเอาไปเล่น
<laughs> จะเป็นเส้นอะไรนะ ถ้าถ้าม้าเด็กม้าเด็กมันจะ
เอลเฟนไอเฟน
ถ้าถ้า
ใส่ยังยังอีกเอาโหออกกล้องเลยนะมา บอกแล้วเดี๋ยวต้องถ่ายวิดีโอ มา มาเวลลงมา
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทริป แกรนด์เอาใหม่ใหม่